สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Ball fighter Z นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มตัวละคร battle กันเอาความแข็งแกร่งของศัตรูเป็น100เลยนะฮะเราจะอัดท่าสูตรใส่กันนะครับเอาเป็นตัวอื่นบ้างแล้วกันจาเดมป้าโกคูขออนุญาตปิดแสงนะครับบู
そんじゃ遠慮なく行かせてもらうからな。決まりだな、毎度あり。
สู้กันที่เกาะนะครับ มาสุ่มตัวละครมาสู้กัน มาดูกันว่าทีมจาเนมป้าที่มีโกคูและบูกับทีมคุลินที่มีหมายเลข18และเทพพระเจ้าทำลายล้างเทพบิวใครจะเป็นฝ่ายชนะมาลุ้นกันถ้าใครชื่นชอบเกมดราก้อนบอลต่อสู้นะฮะลองหามาเล่นดูกันได้นะครับเปิดก่อนได้เปรียบโอ้ยโอ้โหโอ้ยอัดบูขอบูอัดบ้างเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหซ้ำสองเลยเหรอโอ้โหบูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหสงสัยบูจะไม่รอดโอ้โหบูไม่รอดจริงๆคุณลินนายรังแกบูทำไมเอาไปเลยทาตะโอ้โหหลบได้ คุริลิน จะสู้โกคูได้ไง เก็บจากทำลายล้าง ขอเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยอยู่ข้างหลัง เทพบิวเหรอเทพบิวเก่งแค่ไหนอุ้ยโอ้โหมันสไลด์หลบ เฮ้ยไม่โดน เอาไปกินขึ้นเตาโอ้โหไม่โดน แต่เนมป้ามาโอ้โหโดนพาไม่ตายเลยเหรออัดซ้ำอีกโอ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้ว เฮ้ย เรียกมาสองเลยเหรอ อยู่ข้างหลัง เฮ้ย เอาหางฟาด ถ้าไม่ตายโดนไหมเนี่ย มันอยู่ข้างล่างอ่ะเอ้ยโดนเว้ย มา เลือกสุ่มตัวละคร ตัวอื่นบ้างนะครับ เกือบไม่รอด ต้องขออภัยด้วยนะที่เครื่อง อาจจะสั่นไปนิดหน่อย เพราะมันต้อง กด ท่าสูตรค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เบจิต้า โบรี่ โกคู ล่าง แรกเลย มาดูกันสิว่า ทีมเบจิต้าร่างแรก กับทีมกีนิวใครจะเป็นฝ่ายชนะเบจิต้าร่างนี้เป็นร่างที่เพิ่งมาบุกโลกเลยนะครับโกคูก็เหมือนกัน สองตัวละครนี้ เป็นตัวละครที่ยังไม่มีท่า ซุปเปอร์ไซย่านะครับ
努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。
เบจิต้าอัดเข้าไปดิ ถีบ ปืนกันเลยกัน โอ้โหขึ้นเตา โอ้โหเฮ้ย จะชาร์จพลังไปไหน กาลิกันไม่โดน เสร็จไปหนึ่ง โบลี่มาแล้ว ล่างตัวเนี้ย แข็งแกร่งจริงโบลี่อ่ะ เอาไปกิน โอ้โหล่างโคตรแรง โอ้โหเฮ้ย เตะโบลี่เลยเหรอ อยู่ตรงนี้ฟีดเอ้ยเซล โอ้โหเฮ้ย โบลี่จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหโบลี่ไม่ไหว เหลือโกคูตัวเดียว โอ้โหเฮ้ย
あるじゃねえか。
ไม่ไหวโอ้โหเซ็ต รอบนี้แพ้ไปนะ กดท่าสูตรไม่ทันด้วย ต้องขออภัยด้วยนะที่เครื่องมันอาจจะเลื่อนไป หลุดนอกจอไปหน่อย ไม่เป็นไร
この手の動きが見える。
เซลเกมมารีน่า ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะ ไอ้นี่ผมยังจับไม่ค่อยถนัดนะ ที่ ต้องถ่ายไปด้วยแล้วก็ เอาวางเครื่องไปด้วยปกติแล้วผมจะต้องถือเล่นนะฮะมันจะปล่อยทางสูตรได้ง่ายกว่านี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ Dragon Ball เกมนี้เล่นกับเพื่อนมันมาก ถ้ายิ่งแฟนการ์ตูนแล้วนะฮะ ปล่อยท่าสูตรใส่เพื่อนนี่สนุกจริงๆ หลับ ตื่นแล้ว บู เทกี่ครั้งมาจัดการ จิ้ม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  เฮ้ย ขังทำอะไรขัง โอ้โหเฮ้ย จิ้ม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 รัวๆ เนี่ยถ้าไม่ตายอีกท่าหนึ่ง ของเทนชิงฮังนะจะมีเจ้าซื่อออกมา โอ้โหเฮ้ยโดนท่าไม่ตาย ไม่ให้พักเลยเหรอ โอ้โหโบลี่ไม่ได้พักเอาไปกินถ้าไม่ตายเนี่ย เบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าในตำนาน โอ้โหพลังโคตรแรงอะ เสื้อขาด เอาไปให้ได้เยอะๆหน่อยโบลี่พลังใกล้จะหมดแล้ว ไม่ไรบัวมาซ้ำ บูออกมาจัดการ
俺が直々に相手をしてやろう。
เอาถ้าไม่ตายบูไปกินอุ้ยไม่โดนโอ้โห โอ้โคตรแรง ปลุกพลังชาวไซย่าในตำนานออกมา ขออีกสักหนึ่งชุดแล้วกัน โกคูร่างเด็ก
なっちまった。
โกคูอัลต้าอินสติ้ง
ここ行くわけにはいかねえ。
แล้วก็เอาใครดี เหยี่ยมฉา เดี๋ยวขอใหม่เอาเป็น เหยี่ยมฉา โกคูอัลต้าอินสติ้ง
つけるやつは許さねえぞ。
แล้วก็ เอาเป็นใครดี เบจิต้าบู
お前にとって特別な技なんだ。仕事の時間か。
มา เอาชุดนี้เลย เกมนี้ลงให้กับ Nintendo Switch PS4 PC และ Xbox นะครับ ลงให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ถ้าใครมีเพื่อนเล่นนะ ผมว่ามันนะเกมนี้ มันมาก ไม่แพ้ Street Fighter นะ มา ดูกันว่า เราจะเอาชนะเขาได้ไหม โดดมาอย่างเท่
ぶっ飛ばされんうちにな。
เหยี่ยมฉาเจอกับจีเลนมันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปแล้ว ต้องคู่นี้ถึงจะเหมาะสมกัน โอ้โหเฮ้ยมันลุม มันลุม โอ้ยเบจิต้ามา อัดไป จับกระแทกกด โกคูซ้ำอีกที โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยฮิตโอ้โห เจอลูกเตะกระเด็นไปเลย จีเลน จีเลนต้องเจอกับผม โอ้โหเฮ้ย เนี่ย เป็นไงล่ะจีเลน เจอเบจิต้าอัดใส่หัวอีก พระเอกออกมา ให้ผมโชว์บ้าง โอ้โหเฮ้ย มาให้ผมโชว์เลยเหรอ โอ้โหเฮ้ย มาให้พระเอกโชว์เลยพระเอกมอไปแล้ว
まだ勝負はついてねえぞ。
พระเอกยำฉา เอาไป พลัง ถ้าไม่ตายของโกคู Ultra Instinct อัดด้วยขึ้นเตาอีกทีนึง ไปซะ ยังไม่จบเหรอ ยังไม่จบใช่ไหม เอาให้จบไปเลย ผมเก่งไหมครับ
こいつが身勝手の極意だ。さすがだな、ベジータ。
นั่นก็เป็นเกมต่อสู้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็หามาเล่นได้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ